โอ้โหตัวแพงเลยอ่ะเจ็ดสิบหกโอ้คิวสวยดีตรงนี้คิวสวยอะ่ะเพื่อนโอ้โหโอ้โหสี่ร้อยนะครับโอ้โหคิวไหนอีกนะครับโอ้โหงานนี้ถือว่าคุ้มเลยนะบอกได้คำเดียววนะ่างานนี้คุ้มแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับเพื่อนๆมาดินะี่ครับ โหซปเปอร์นะครับซปเปอร์เขาว่ามันไหลดีจริงหรือเปล่านะครับแต่มันก็เรื่องจริงนะจังหวะนี้ผมเล่นตอนเช้าเด้วยนะครับประมาณ9ก้าโมงนะครับสายแล้วนะครับหกร้อยนะครับผมมาเลยอีกห้าฟีสปีนะครับคูณสิบสี่ด้วยนะไหครับผมมาก็ นะครับผมมาก็กล่าวสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับมาอยู่กันที่ค่ายพี่จีอีกแล้วนะครับในเกมนี้เลยนะครับโกอะไรนะนี่ครับผมมาเกมรูปเหรียญนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับบอกว่าตัววายมันไหลดีเหลือเกินนะครับนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตมาถึงน่ครับเดี๋ยวผมอนุญาตซื้อฟรีสปินเลยแล้วกันนะครับก็ฝากกดถูกใจด้วยแล้วกันนะครับ กดซั r i b e ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคไม่พูดามทำเพลงนะครับขออนุญาตจัดเลยแล้วกันนะครับคือผมมีทุนมาห้าร้อยบโอ้โหสเกเ,เตอร์มาห้าตัวนะครับคืสปินนะครับคือวัดกันไปเลยนะครับเพื่อนๆิพี่ามาสวย ตัวคูณมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามที่เราได้เลยแล้วโอ้โหพลาดว่าไปสองแล้วมาสิบหน่อยไม่มาสวยขอไหลแบบขอไหลแบบยาวๆหน่อยโอเคมาสวยครับเฮ้ยตัววายมาสวยตัวนี้คิวเจสิบโอ้โหสิบไม่ไหลามาอันนี้สิบไหลแน่นอน โอ้ยหู่แปดแล้วม่เกือบไหลแบบยาวๆนะครับจะคุมหรือเปล่านะสามร้อยนะครับเพื่อนๆก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์เลยเลยนะครับผมเฮอมันไหลหรือเปล่าเ้าว่ามันไหลดีนะโอ้โหตัวแพงเลยอะเจ็ดสหกโอ้คิวสวยดีตรงนี้คิวสวยอะ่ะเพื่อน โอ้โหโอ้โหสี่ร้อยนะครับโอ้โหคิวไหนอีกนะครับโอ้โหงานนี้ถือว่าคุ้มเลยนะบอกได้คำเดียววนะ่างานนี้คุ้มแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับเพื่อนมาดินะี่ครับโอ้โหซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์ เพราะว่ามันไหลดีจริงหรือเปล่านะครับแต่มันก็เรื่องจริงนะจะังหวะนี้ผมเล่นตอนเช้าๆด้วยนะครับประมาณ9ก้าโมงนะครับสายแล้วนะครับหกร้อยนะครับผมมาเหลอีกห้าฟีสเปนนะครับคูณสิบสี่ด้วยนะฮันแน่มาอีกครับไหลามาอีกขอไหลหน่อยเหลหนึ่งครั้ง อืสี่สิบแปดโอ้คิวมาสวยอะไรไหลอีกสิบสิบไหลนะครับดอกนี้สิบมาโอ้โหไม้มาดิเอแถวแรกหน่อย,ดย,อยได้ยูหูนะครับอ,อีกร้อยแปดสิบห้าบาทอะไรครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โหนะครับมาซื้อไป3า0ได้มา900นะครับก็ถือว่ากำไรนะครับ600แล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับมีมาสเอ้ยมีมา500นะครับได้มา600แล้วนะครับก็ถือว่าเอ่อคุ้มอยู่นะครับสใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ